온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모.
อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ขอแนะนำร้านเติมเกมสำหรับสายกาชา Inblackm Thailand เปิดมานานถึง 10 ปี พร้อมโปรลดสูงสุดถึง 30% จากยอดผู้ติดตามเพจถึง 500,000 คน ถ้าใครนะคะกำลังหาร้านเติมเกมอยู่นะ แนะนำร้านนี้เลย เติมดีเติมไว รับประกันสินค้าให้ได้อีกด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับทีม Epic ล้วนกันนะคะ ที่เซฟ test มาระดับหนึ่งแล้วเนาะก็ค่อนข้างจะ ใช้ทีมนี้เป็นหลักเลยนะคะ ในครั้งนี้แต่ว่าทีมตั้งรับนะคะเซฟก็จะมีการตั้งล่อนิดนึงนะคะ point หลักของครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็น2 heal นะคะบวกพายฟักทองค่ะเพราะเซฟเนี่ยอยากจะตีตัวหน้านะคะ ให้แตกก่อน เนื่องจากว่าคุณสมบัตินะคะของน้องบราวน์ชูการ์เนาะหรือ Caramel Arrow นะคะ ตอนที่น้องยิงเสร็จนะคะ เดี๋ยวทุกคนสังเกตดูนะ น้องจะมีการระเบิดนะคะ ต่อตัวที่มีสัญลักษณ์น่ะบนหัวนะคะ แล้วมันจะเป็นการระเบิดที่ค่อนข้างแรงมากๆนะคะ สามารถจบอีกฝั่งหนึ่งออกจากเกมไปได้เลยนะคะ ทุกคน ก็เลยเน้นนะคะเป็น2ฮิวบวกพายฟักทองเป็นหลักนะคะ ตัวที่เสริมมาก็จะเป็นฉลามเชอร์เบตนะคะ หรือใครเนี่ยที่ใช้ทีมฉลามเชอร์เบตนะคะ สามารถเอาดาร์กโกโก้ออกนะคะ แล้วใส่เป็นตัวของน้องบราวน์ชูการ์นะคะได้ หรือจะเอาฉลามออกแล้วใส่ดาร์กโกโก้ยืนคู่กับบราวน์ชูการ์นะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเซฟจะเน้นทีมนี้เป็นหลักก่อน ท็อปปิ้งบราวน์ชูการ์ครั้งนี้นะคะ หรือ Caramel Arrow ของเราเนี่ย จะมีเป็นท็อปปิ้งนะคะราสเบอร์รี่หรือจะเป็นท็อปปิ้งของพลังโจมตีล้วน และอีกอันนึงนะคะที่เซฟใช้หลักๆเลยก็คือจะเป็นพลังโจมตีนะคะ ผสมท็อปปิ้งลดความเสียหายค่ะ อันนี้ที่สาธิตทุกคนดูเนี่ยเป็นลดความเสียหายกับพลังโจมตีนะคะ โจมตีล้วนเนี่ยจะอยู่ช่วงท้ายๆคลิปเลยทุกคนเพราะว่าเซฟมาลอง test อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วลองดูว่าทีม damage พอไหมบางทีเนี่ยของเซฟมันจะเหลือติ่งๆนะคะทุกคน คือแบบเหมือนมันจะจบได้แล้วอะแต่มันยังขาด damage อยู่นะคะ ก็เลยไป หาท็อปปิ้งที่ ทำไงให้น้องได้ยืนอึดขึ้น ซึ่งถามว่าทำยากไหม เซฟว่าท็อปปิ้งโจมตีล้วนแล้วมีลดความเสียหายเยอะๆเนี่ยทำค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ เซฟก็เลยจะเน้นอันนี้เป็นหลักก่อนเผื่อใครเนี่ยที่อยากจะปั้นน้องบราวน์ชูการ์นะคะ แล้วพอปั้นปุ๊บยืนหน้าแล้วน้องเนี่ยปิวก่อนนะคะ ก็เลยจะแนะนำเป็นท็อปปิ้งนี้สำหรับใครที่เขาเรียกไงท็อปปิ้งอาจจะไม่ได้แน่นมากหรือหาท็อปปิ้งยากเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถเล่นได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะทีมถัดมาที่เราจะเจอนะคะ เป็นทีมคุณลุงซิลอน ซึ่งจะบอกทุกคนว่าทีมคุณลุงซิลอนเนี่ยทีมของเรานะคะ สามารถตีได้ค่อนข้างง่ายนะคะ พยายามเน้นจบ2ตัวหน้าให้ได้ก่อนเนาะก็คือจะเน้นน้องพายฟักทองนะคะ ที่แบบคอยตีตีปัดปัดเนาะแล้วก็ฉลามนะคะ หรือบราวน์ชูก้าคาราเมลโลของเราเนี่ยเวลาใช้ skill จบนะคะ ก็จะเป็นการไประเบิดตัวหน้านะคะทุกคน นี่นะคะ อย่างน้อยมันจะตัดออกได้1ตัวนะคะ ก็คือเขาอาจจะแบบใช้สมบัติขนนกใต้เกิดอย่างเงี้ย มันก็จะได้แบบถูกใช้ไปแล้ว1นะคะ หลังจาก1นาทีลงไปเนี่ย เราจะได้โจมตีแรงยิ่งขึ้นนะคะ2ตัวนี้นะคะ เป็น2ตัวที่ฮิวค่อนข้างแรงนะคะ พอฮิวคู่กันแล้วเนี่ย หรือใครนะคะจะใช้เป็นน้องเพียววิลาก็ได้ สมุนไพรใช้ได้นะคะทุกคนใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ล้วนเลยนะคะ จะได้ skill ไวๆนะคะ ของเซฟนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ใช้สมุนไพรให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่า1ค่ะ เงินเปลี่ยนท็อปปิ้งไม่พอ 2 ถ้าใช้ท็อปปิ้งคนละหน้ากันเนาะ ท็อปปิ้งมันไม่สุดขนาดนั้นของเซฟเนี่ยจะมีเซต cool time ที่แบบดีๆเลย มากที่สุดก็คือ2หน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหายากทุกคนเซฟก็เลยอาจจะไม่ได้ test สมุนไพรให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอไปสะสมเงินนะคะบริจาคต้นไม้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดมีระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเซฟจะมา test สมุนไพรให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีนึงนะคะ อาจจะใช้เวลารอสักหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ บอกเลยว่าหลายคนก็ยังคงใช้เป็นลูซิลอนอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าหวานหมูเลยทุกคน ทีมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะชนะง่ายมากๆค่ะ เน้นนะคะท็อปปิ้งนะคะของน้อง พายฟักทอง ที่อยากเน้นพายฟักทองนะ เพราะว่าน้องอ่ะ เราเข้าใจเนาะว่าน้องเป็นคนที่ตัวที่บางมากๆนะคะ สายเวทเนาะ แล้วเวลาแบบปุ้มปุ้ยออกไปเนี่ยมันก็เก่งที่ปุ้มปุ้ยนะคะพายฟักทองเนี่ยอาจจะ ยืนไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะเน้นลดความเสียหายให้พายฟักทองเป็นหลักนะคะ ตามลงมาก็จะเป็นในส่วนของฉลามเชอร์เบตแล้วก็บราชูก้านะคะ นี่ค่ะ แล้วเราชอบตอนแบบมันเป็นระเบิดมากๆเลยทุกคนบราชูก้านะคะถ้าใครอยากสามารถทำ cool time เพิ่มนะคะ เป็นออฟลองเพิ่มให้บราชูก้าได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าการที่เขามา skill ไวๆหรือ cool time ไวๆเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฉียบเลยค่ะ นะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บแต้มนะทุกคน อาจจะเห็นว่า rank เซฟอาจจะยังแบบไม่พุ่งเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพยายามสะสมตั๋วมาบุกทะลวงอีกทีหนึ่ง <laughs> ตอนนี้นะคะยังคงอยู่เป็น diamond 2อยู่เลยนะคะ นี่ แล้วหลายทีมอ่ะจะใช้เป็น เอแคร์ นะคะ ส่วนใหญ่ ที่เซฟแนะนำนะคะ สมุนไพรหรือ ตัวที่แบบ ลด debuff ได้ค่อนข้างดีแบบลดลงนะคะ เป็นพาเฟ่เนี่ย เซฟว่าอย่างน้อยคือมัน เราจะไม่ติดนานจนเกินไป ถ้ามีสมุนไพรอ่ะจะยิ่งดีตรงที่มันล้างนะคะ debuff จากน้องบราวน์ชูการ์ได้อีกด้วยนะทุกคนนะคะ มันเป็นการล้าง debuff ที่ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่านั่นแหละ ถ้าใครที่คิดว่าท็อปปิ้งน้อยนะคะ ไม่พอหรือตั้งเป็นท็อปปิ้งน้อยเนี่ย เราลองเน้นสักตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นพาเฟ่หรือสมุนไพรก็ได้สักตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ใช้งานเนี่ยไปยาวๆก่อน ลงด่านเนี่ยพาเฟ่ก็ลงได้นะคะ สมุนไพรเซยังไม่ค่อยได้เอาลงเท่าไหร่นะ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าใช้ทีมที่เราใช้ตัวที่เราใช้ประจำก่อนก็ได้ค่ะ ตัวอื่นถ้าเรามีท็อปปิ้งแล้วเราค่อยปั้นขึ้นมาเพิ่มเติมก็ได้เนาะ มันจะได้ไม่ต้องแบบสลับเปลี่ยนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีผลกระทบในภายภาคหน้าด้วยเนาะ เช่นแบบว่าเราใช้เหรียญเปลี่ยนท็อปปิ้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ของเซฟก็เลยจะเน้นใช้ตัวที่ใช้งานอยู่แล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนท็อปปิ้งเยอะจนเกินไปนะคะ แต่ช่วงนี้มันต้นซีซั่นนะทุกคนลองผิดลองถูกได้นะคะ ทีมนี้นะคะจะบอกว่าถ้าเราเจอทีมที่เป็นโฮลี่เบอรี่แทงคู่กับดาโกโก้หรือโฮลี่เบอรี่กับบราวน์ชูการ์เนี่ยยืนเราเจาะเขาค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าการที่บราวน์ชูการ์เราไประเบิดเนี่ยบางทีระเบิดเขาไม่ตายนะคะ 2 ดอกก็ยังไม่ตายนะทุกคน ทีมนี้เนี่ยอาจจะเป็นทีมที่หลีกเลี่ยงได้นะคะ แต่เราลองดูโดยรวมเนาะว่า อีก4ตัวที่เหลือหรืออีก3ตัวที่เหลือเนี่ยของเขาเป็นตัวอะไรนะคะ อันนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถสู้ได้นะคะ ลองเช็คดูดีๆ เพราะอย่างที่บอกค่ะ ตัวของ Holy Berry เนี่ยคือแท้งแบบหนามากเลือดเยอะไม่พอคือแบบ อึดมากแม่นะคะ ขนาดใช้2ตัวที่เป็นสายตัดทีมข้างหน้าเนี่ยพาฟักทองนะคะ ก็ฉลามเชอร์เบตก็ยังสู้ไม่ได้นะคะ นี่พยายามยิงไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหม Holy Berry ยังไม่อันนั้นเลยนะทุกคน แล้วจะบอกทุกคนนะคะว่าสามารถใช้ Holy Berry นะคะ คู่กับ Dark โกโก้นะคะ มายืนตั้งรับได้นะคะ นี่มีศึกการดวลธนูนะคะ ทีมตั้งรับนะคะ อีกทีมหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ คือเอา Holy Berry นะคะ ยืนคู่กับ Dark โกโก้ แล้วตัวหลังเนี่ยอาจจะเป็น2ฮิลหรือ1ฮิลนะคะ ต่อด้วยบาชูก้าก็ได้ เซฟว่ายืนยื้อได้ค่อนข้างดีมากๆค่ะ อันนี้นะคะก็คือ damage นะคะของบราวน์ชูก้านั่นเอง อันนี้นะคะก็ยังคงเป็นท็อปปิ้ง พลังโจมตีบวกลดความเสียหายอยู่นะคะ เป็น2แบบที่เซฟเอามาผสมกันนะคะทุกคน ทีมนี้นะคะ ทีมนี้เซฟเคยลองแล้ว ทีมนี้ก็ปังเหมือนกันทุกคน แต่ว่านะคะ เราสามารถเอาทีมฉลามเชอร์เบตหรือทีมน้องพานฟักทองเนี่ยมาตีตัวหน้าได้นะคะ เพราะว่า1ค่ะมาร์แลนด์อาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น ถ้าเราใส่ท็อปปิ้งแบบ ไม่ได้แบบแท้งจ๋ามากนะคะทุกคน นี่ แต่ว่าถ้าเล่นแบบตีไว้แล้วไม่เจอทีมฉลามเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ ทีมฝั่งตรงข้ามเพราะเซฟก็ใช้อยู่เหมือนกัน <laughs> นะคะ นี่ แต่ damage ฝั่งนู้นเขาหนักนะคะ ทุกคนก็พยายามให้2ตัวเนี้ยฮิวให้ทันนะคะทุกคน จะเห็นนะคะว่าเซฟไม่ได้ใช้สมบัติตีไว รู้สึกแปลกใช่ไหมคะ ครั้งนี้ไม่ได้ใช้สมบัติตีไวนะคะ เพราะว่า เราลองดูก่อนทุกคนว่าทีมของเราฮิวทันหรือเปล่า ถ้าฮิวทันนะคะ เราจะ ใช้สมบัติตีไวเพื่อให้บราวน์ชูการ์เนี่ยหรือ Caramel Arrow เนี่ยตีได้แบบแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ตีแรงสิเขาเรียกว่าเร็วมากขึ้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราฮิวไม่ทันแน่ๆเลยนะคะ เอาสมบัติตีไวออกค่ะ ให้มัน cool time ไวๆนะคะ ตัวเซฟเมื่อกี้เนี่ยจะเน้นฮิวให้ทันเป็นหลักนะคะ อันนี้เซฟ test แบบมีสมบัตินะคะ ตีไวให้ทุกคนได้ดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ คือเซฟว่าจำนวนการยิงของบราวน์ชูก้ามันจะดีกว่านะคะ แต่เราก็จะเสี่ยงในการฮิวไม่ทันนะคะ นี่ขนาดใช้เป็น cool time ทั้ง2ตัวหลังเลยนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ นอกจากเป็น cool time ล้วนนะคะทำให้พาเฟ่นะคะ อาจจะแตกก่อนได้เห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ มันจะเกิดการฮิวไม่ทันนะคะ ทุกคนก็ลองดูก่อนว่าเราเจอกับทีมที่ damage เขาหนักแค่ไหนหรือเป็นทีมยื้อนะคะ ถ้าทีมที่เขาแบบว่า damage มาเรื่อยๆแบบนี้นะคะแบบอีกฝั่งนึงเนี่ยแบบก็ตีเรื่อยๆ แล้วยืนแทงทอได้อย่างนี้นะคะ เราก็ เอาเขาเรียกไงตีไวออกก็ได้นะคะ หรือเราจะเอาทีมนี้ไปตั้งรับก็ได้นะคะ แล้วเอาสมบัติตีไวออกนะ เป็นการหลอกล่ออีกแบบหนึ่งนะคะ เลือกปิดตัวของฉลามเชอร์เบตกับตัวของบราวน์ชูก้านะคะ ก็หลอกล่อได้แล้วเนาะว่าเราจะใช้ตัวอะไรนะคะ เขาอาจจะคิดว่า เอ้ย ใช้ดาร์กโกโก้หรือเปล่านะคะ ได้เหมือนกันนะคะทุกคน เอาละค่ะ อันนี้เซฟก็จะใช้เป็นสมบัติตีไวนะคะ มาใช้ในรอบนี้นะคะ คือจะบอกว่าบราวน์ชูก้าเนี่ยพอมีสมบัติตีไวนะคะ น้องมันจะยิงได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ ก็การสาธิตให้ทุกคนดูครั้งนี้เนี่ยอาจจะให้เห็นเลยนะคะ ความแตกต่างของการใช้สมบัติตีไวกับไม่ได้ใช้นะคะ ทุกคนก็ลองคำนึงดูว่าทีม2ฮิลของเรายืนไหวไหม ยืนไหวโอเคใช้สมบัติตีไวมานะคะ จะได้ฮิวประคองไปเรื่อยๆ แต่ถ้าแบบเอ้ยยืนไม่ไหว2ตัวหลังบิวก่อน เอาสมบัติตีไวออกนะคะ ยอมเขาเรียกไงยอมยิงช้าหน่อยนะคะ แต่ฮิวทันและฮิวประคองได้ อันนี้ถือว่าคุ้มกว่านะคะ ทีมตั้งรับของเซฟนะคะ ก็ ใช้ทีมนี้ค่ะ แต่ว่าจะเอาเป็นฉลามเชอร์เบตออกนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีดาโกโก้ใช้ฉลามเชอร์เบตต่อได้ แต่ของเซฟเนี่ยพอมีดาโกโก้ใช่ไหมก็เลยเอามาเสริมนะคะ เพิ่มเติมนี่ตั้งรับไว้นะคะ ประมาณ ใช้ทีมนี้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ 8 ชั่วโมงก็เซฟอัดคลิปนะคะ ภาพนี้ตอนประมาณเที่ยงมั้งทุกคนนะคะ ก็ประมาณตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ ตั้งไว้เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งตีสองนี่แหละจำได้เลย พี่กมลบอกว่าเซฟเปลี่ยนทีมอีกแล้วนะคะเซฟเปลี่ยนทีมปุ๊บพี่เขาแบบอาจจะเป็นช่วงที่แบบทุกๆคนกำลัง test ทีมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราเปลี่ยนทีมนะคะ พี่กมลก็เลยทักมาว่าเซฟเปลี่ยนทีมอีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะบางทีอาจจะแบบใครแบบมา test ทีมเซฟตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นว่าเซฟชอบเปลี่ยนทีมบ่อยๆนะทุกคนนะคะ เป็นการ test ทีมไปในตัวด้วยนะคะ ทุกคนการ spoil นิดๆหน่อยๆนะคะอ่ะต่อมานะคะท็อปปิ้งเนาะก็คือเซฟใช้เซตเดิมเลยของฉลามเชอร์เบตนะคะ ใครดูไม่ทันก็กลับไปดูได้เลยนะคะ กด pause ก็ได้เนาะนะคะนี่ใช้ท็อปปิ้งเซตเดิมเลย แค่เปลี่ยนตัวของบราวน์ชูการ์เข้ามา แต่ตัวของพายฟักทองอึดขึ้น จำได้ก่อนหน้านี้เซฟตั้งพายฟักทองที่ 40 เปอร์นะคะ ลดความเสียหายตอนนี้เซฟใส่เป็น 45 คือพยายามทำให้น้องอึดที่สุดเท่าที่จะอึดได้นะคะพาเฟ่นะคะ ถ้าพาเฟ่ลดความเสียหายมากกว่านี้เนี่ย จะดีมากๆนะคะ แต่เซฟก็ยังคงเน้นในส่วนของ cool time เป็นหลักอยู่นะคะทุกคน นะฮะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูทีมนี้กันดีกว่านะคะ มีบางทีมที่เซฟก็แพ้เหมือนกันเนาะ เพราะเซฟ test ทีม <laughs> เซฟ test ทีมแปลกๆเยอะมาก อันนี้เป็นโจมตีล้วนนะคะสำหรับน้องบราวน์ชูการ์หรือ Caramel Arrow นะคะราสเบอร์รี่ล้วนเลยนะคะ มานะคะ นี่มาดูกัน อันนี้เซฟจะใช้เป็นสมบัติตีไวนะคะทุกคนนะ ไม่ได้ใช้สมบัติตายเกิดนะคะ ครั้งนี้เป็นไง เป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลย เพราะเซฟอยากรู้ว่าโจมตีล้วนเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าแบบว่าไหนๆก็โจมตีล้วนแล้วอะเราก็ใส่ เขาเรียกไงตีไวเพื่อให้น้องแบบ build damage ให้แบบหนักที่สุดไปเลยเนาะ นี่นะคะ ก็นี่ท็อปปิ้งนะคะที่เซฟใช้ยังไงก็ยังคงเน้นให้มีลดความเสียหายอยู่ จะบอกว่าเซตนี้ทำยากนะคะ เพราะว่าลดความเสียหายที่มาอยู่ในท็อปปิ้งพลังโจมตีมันยากมากๆเลยนะทุกคนคือแบบ5เปอร์ขึ้นหมดเลยนะคะ มันก็เลยทำค่อนข้างยากเซฟก็เลยอยากจะแนะนำเซตแรกมากกว่านะคะ เพราะว่า หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นหรือแบบเล่นไประดับหนึ่งแล้ว แล้วท็อปปิ้งแบบไม่พอเนาะ เพราะไหนจะต้องลงด่านลงนู่นลงนี่อีกนะคะ ก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนบ่อย เซฟก็เลยพยายามทำที่แบบทุกคนน่าจะทำเขาเรียกอะไรตามได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าใครมีกำลังเนาะนะหรือท็อปปิ้งที่ดีนะคะ ก็สามารถทำแบบเซตหลังได้เลยนะคะทุกคน เอาล่ะนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ test ทีมในครั้งนี้ แล้วก็การแนะนำทีมนะคะให้ทุกคนได้ลองไปเล่นกันนะคะ หวังว่าน้องบราวน์ชูการ์นะคะ หรือคาราเมลโรอาจจะเป็นขวัญใจของหลายๆคนได้นะคะ หรือขึ้นแท่นเป็นลูกรักได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขออภัยถ้าตรงไหนผิดพลาดนะคะ นี่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะคะ ขอบคุณในการรับชมเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันได้นะคะ บ๊ายบาย